นี้เรามาเล่นโหมด Double Ultimate ซึ่งถ้าเกิดมันมีอะไรแปลกไปก็ไม่ต้องแปลกใจผมลองเปลี่ยนโปรแกรมอัดแล้ว ดูซิว่ามันจะ มีอะไรแตกต่างหรือเปลี่ยนไปบ้างไหม แล้วเราเล่นตำแหน่งอะไรดี โอ้ไม่มีโบบาลอนนะเผื่อจะได้รีวิวไปด้วยเลย <laughs> โลก็โลมาโอ้ยแมวเหมียวร้องเหลือเกินลูกโอ้ยร้องไม่พักเลย ปลาไหลนี่แหละยูโดช่วงนี้เป็นกระแสเลยฮานุกามิฮาเท น่าจะดีแหละ เหี้ยอะไรเนี่ย กูได้อะไรเนี่ยโอ้โหดูแต่ละอันที่ได้อ่ะ ไม่มีประโยชน์สำหรับปลาไหลเลยอ่ะเอาซิลก็ได้ว่าแบบ เผื่ออีกฝ่ายมาเราจะได้ตีตีตี เราจะได้หลบได้อะไรอย่างเงี้ย แม่ง work นะเว้ยแมว แมว ว้าว เราออกรองเท้าเกาะมาดีไหมมันเวทเยอะนะเว้ย โอเคมานี่นะนี่นะโอ้ยเจอเทลเหรอมาดิมาดิทุบทุบตีตีตีเอ้ย ได้อยู่นะเว้ย ตีตี อย่าคิดที่จะเข้ามาเลยนะเว้ยอันนี้มันถิ่นของปลาไหลคุง นี่หวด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 เอ้ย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 กูได้เว้ยกูได้ฮ่าฮ่าได้ ulti มาแล้วเยี่ยม เอลสูได้ first blood ไปครับผม โอ้ยใครผ่า มาตีคลิปตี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 หลังจากนั้นพุ่งไปตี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 โอ้ย flicker โอเคเทลฟิกเทลฟิกคุ้มคุ้มโคตรคุ้มเลย นี่นี่มา เราออกตามล่าป้อมกันเลยดีไหม เดี๋ยวรอได้ทารอนก่อนละกัน โอเคน่าจะโอเคแล้วนะ โอ้ยใครผ่ามาวะเขาเห็นกันหมดเลยว่ากูกำลังจะทำภารกิจ เฮ้ยได้จะได้หรือเปล่าได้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 ทุบทุบตีตีโอ้โหไม่น่าใช้ skill สองเลยเฮ้ยตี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 หวดยับหวดยับหวดยับมาดิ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 ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด ไปแล้วโอ้ย เราไม่ไปไหนเราจะอยู่กับป้อมของเธอ <laughs> อุ้ยเพื่อนเพื่อนตายหาหมดเลยแต่เราไม่ไปหรอก เราดัน creep เราดัน creep นี่มา ตีตีตี ไปเลย creep ของฉันทุบทุบทุบมาดิมาดิแตกนะเว้ยแตกนะเว้ย เอ้ยเอ้ยอืออือชิชอชอตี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 แตกเว้ยเอ้ยใครยิงอะไรมา เอาเด้เอาเด้ โอ้ย creep กู creep กู อีดาตาย่ามึงกล้าผ่าใส่ creep กูนะมึงอ่ะนี่ แล้วก็จะอยู่กับปลาไหลว้ายมันเรียกเพื่อนมันเรียกเพื่อนมันเรียกเพื่อนโอ้ย แล้วคิดว่ากลัวปะเหรอเฮ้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 อทุบทุบตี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 นะอีเทลมันตีฟรีกด ulti ซิลวุบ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 เนี่ย เทลมันอยู่อ่ะ แล้วกลัวปะเหรอเฮ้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 อ เฮ้อตายเลยไม่มี creep ให้กด ulti ซิลอ่ะ ดันไปดันไปดันไป มาดิได้เวลาฮึจูจูฮูเรียบร้อยไป ดันต่อเนื่องเพนไปเลยไปไปไปเร็วเร็วเร็ว creep เข้า creep ฮึบอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยกด ulti กด ulti แล้วทุบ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 กด ulti ซิลอีกตายไปดิ ตีตี อาย่ามันแรงจังวะ และเพนมาเก็บให้เราได้ไปแล้วบ้านแรกหนึ่ง แม่งเอ้ยแหกอยู่ทางเดียว ป้อมเลนกลางกับเลนบนนี่คือไม่รู้ไม่แตกเลย โอ้โหไม่แตกว่ะ เหลือนิดเดียวเองอะถ้าเทลไม่มานะ โอเคโอ้ฮะ กูกระตุกนิดเดียวโอ้โหเพนกูตายเลย ไอ้พวกนี้มันมีดวงเอลสุมึงซูมอะไรนะ ไอ้เหี้ยกีบก็ยืนอยู่เฉยๆมึงซูมไม่โดน กูถามจริงเอากูกดยอมแพ้เลยแล้วกัน แม่งเอ้ยปลาไหลสู้ชีวิต ออกล่าป้อมแล้ว ได้ดาบแดงแล้วได้ดาบแดง ตี หมาตีป้อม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  อิลิเลียมาเฮ้ยมาเร็วมาตีก๊อตตีก๊อต เร็ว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 กิลเดอร์มาช่วยตีหน่อยไปโซนไปโซน เอลซูมาแล้ว เฮ้ยเอลซูมึงเล่นเป็นไหมเนี่ยมึงแหลงบอลหรือไงเนี่ยโอ้โอ้ เฮ้ยว้า ขอบนหน่อยแล้วกันนะ อือหือ จบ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 ไอ้เหี้ยไม่จบ ไอ้เหี้ยนิดเดียวเองโอ้ โอ้เหลืออีกแค่นิดเดียวเองอะตีอีกแค่2-3 ครั้งเอง โอ้นิดเดียว โอ้ เสียดายอะ เดี๋ยวกูไปใหม่ <laughs> เดี๋ยวกูไปใหม่ ไม่น่าได้แล้วล่ะ กูว่าแตก ล็อกล็อก โอ้โหแม่งผ่าชิบหายเลยนาตาย่าเนี่ย อือหืออือหือยิงกูแต่ละดอกโอ้โหโคตรแรงเลย มึงเลิกซูมดิซูมไม่โดนมึงก็ไม่ต้องซูมได้ปะ แม่งเอ้ยหมดบันเทิงที่กูโคตรเครียดเลยอะ เดี๋ยวออกกอกเกิดเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็น เกียว อือหือนาตาย่างมาอีกแล้วเหรอ กูปั่นกูปั่น มึงดูดเลือดแรงจังวะ เออแม่งไม่ซูมแล้วซูม เข้าไป เลียหน้าเข้าตูดฮะ อะไรวะน่ะ มึงยิงกันติอะไรของมึงนะลิเลีย เห็นมึงอย่าดิโอ้ยแม่งเอ้ย เครียดเลยว่ากูกดยอมแพ้แม่งเลยกูอดออกเกมได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ว่ากูอัดคลิปอยู่กูด่ายับแล้วนะ นะกูยืนให้มันตีเลยได้ไหม แม่งเอ้ยแต่ละคนตัวหนึ่งก็ซูมอีกตัวหนึ่งก็ยืนนิ่งไปละ โอ้โหเยี่ยมมาก เป็นโหมดบันเทิงที่กูไม่คิดว่ามันบันเทิงเลยสักครั้งในชีวิตเนี่ย ทุบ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 ตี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 เอือ ไม่มีตังค์ซื้อด้วยอ้าว ไอ้เหี้ยขีบเข้า ตีตีตีโอ้ กูไม่เอาคลิปนี้ลงได้ไหม อุ้ยเหี้ยโคตรความทรมานของปลาไหลอะ ไอตัวหนึ่งก็สูบชิบหายตัวหนึ่งไม่ก็ยืนนิ่ง กูอยากจะด่าเหลือเกินมากเอ้ยกูติดอัดคลิปเดี๋ยวไม่เดี๋ยวติดเหลืองอีก เดี๋ยวโดนอะไรนี้อีกเดี๋ยวโดนอะไรต่างๆอีกแม่ง ชีวิตกู กูขอตั้งชื่อคลิปนี้เลยว่าความทรมานของปลาไหล ทรมานแบบทรมานชิบหาย โอ้ สกอร์กูดูแย่นะแต่กูดันป้อมแบบ แทบทุกป้อมที่แตกอ่ะคือฝีมือกูทั้งนั้นอ่ะไม่ได้มาจากฝีมือไอเอลสูเลยอ่ะ โอ้ก็สกินนี่โหผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์ช่องใหม่กดติดตามแชร์นะผมทำให้เราเกิดกดซึ่งผมเดินเฉยก็ค่าสกินแบบผมบาย ก็อยากจะด่าเหลือเกินเดี๋ยวไม่อัดคลิปอยู่นี่แน่ ถ้าจะตัดออกไม่ก็ตัดไม่ได้อีกไม่